สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเกมผีจิตวิทยาอีกแล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบเริ่มไปหลายรอบแล้วไง มันแบบเรียกว่าอะไรอะมันเริ่มไปหลายรอบแล้ว ก็เลยมันจะดูแต่อันนี้คือเพื่อนเราอย่างเช่นเคยนะคะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย พลอยช่วยด้วยพี่ติด
อย่ากดมั่ว
โอเคมาเรามาคิดตังค์
เขาเป็นไรอ่ะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมมีแต่คนยืนท่าแปลกๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่มีแต่คนยืนท่าแปลกๆ เฮ้ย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  ขอพูดดังๆหน่อยนะจ๊ะ พูดดังๆหน่อยก็ได้ ไม่พี่อาจจะได้ยิน
ได้
ไม่ได้ยินเลยว่ะ ไม่ได้แกล้งกันนะโอ๊ย โอ๊ยค้างเมื่อกี้พี่ค้าง ไปใส่เราไปเช็คกันว่า อ้าวไม่มีอะไรให้เช็คเลยเหรอ เราไม่ได้ดูเขา เราไม่ได้ดูอ่านอะไรเลย เรามัวแต่ เราหนีออกจากร้านเลยได้ไหม เอาพอใส่มานี่เร็วพี่หนีออกจากร้านได้ ไปละ เราไม่เอาของเลย เราต้องไปเอาของหรือเปล่าพลอย ไม่น่าใช่ แต่เราก็ลืมดูไป กลับมาจ่ายพลอย กลับมาจ่ายผลิตภัณฑ์ เรากวนเกิน โอ้ทำไมต้องจ่ายเจ๊ทำไมต้องจ่ายลุงทำไมต้องจ่าย หนูไม่อยากจ่ายตังค์ หนูไม่มีตังค์ ทำไมหนูต้องจ่าย
รอแป๊บนึง
ทำไม พลอยมาดูลุงคนนี้ดิ เขาเหมือนเขาจะไปรำมาเลยอะ จนมือเขาบิดอะ มานี่ดิ มานี่มานี่ กระโดดไม่ได้ ไปทำอะไรอยู่
โอเค
พอสามานี่พอสามานี่ มานี่มานี่ ลุงคนนี้เขาไปรำมาเหรอพลอย มือเขาบิดมากเลยอะ มานี่พลอยมาปะเราไปที่รถกัน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว เฮ้ยทำไมเฮ้ยยืนบนรถคนอื่นเขาทำไม ตกใจหมดเลย
ได้
พลอยพูดดังๆได้เลยพลอย พลอยพูดดังได้เลย
เรากลับรถกัน
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพลอยโคตรชัดอ่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะทุกคน โอเคมาพอโอ้ยพอไปไกลละ เมื่อกี้แค่มีเสียงรบกวนจากบ้านเพื่อนเราเลยจากโอ้ยเข้ามาเลยเหรอเนี่ย ไปที่คอม เอ้า เขาบอกให้ตรวจสอบอ่ะ ค้นหารหัสผ่านของจอน จราจอนนี่ หล่อดีมีแฟนหรือยัง เอ้า
อะไร
โอเคนะคะทุกคนเราก็ทำการลดเสียงเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราคิดว่า ถ้าเพื่อนเราเนี่ย มีน้องมีพี่มีอะไรแบบนั้นโอ้โหเสียงดังแน่ๆค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เสียงอะไรอยู่ที่เพื่อนเราอีกแล้วนะคะโอ้ my god เมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยอ่ะเมื่อกี้ต้องทำอะไรอ่ะไม่ได้อ่านเลยอ่ะมันแต่คุยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ เสียงอะไรเนี่ยพลอย หลายรอบแล้ว
ไม่รู้
เอ้า ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ ออกจากออฟฟิศพลอย
ไฟดับ ไฟดับ
เอ้าประตูล็อกพลอยช่วยด้วยประตูล็อก ไอ้นี่นี่ ดูคอเขาดิพลอย พลอยเสียงมันเสียงอะไรเนี่ยพี่ไม่โอเค อะไรเนี่ย โอ้ย โอเค หาพอแต่เขาบอกให้หากุญแจนี่ไงกุญแจ ทำไมกุญแจทำไมลูกกุญแจทำไมบานมันใหญ่จัง พี่ได้กุญแจมาแล้ว ไฟไหม้ ไฟไหม้แต่ตัวเราไม่ไหม้ เรามีพลังวิเศษเปล่า Oh my god no Labulitia no
อย่างนี้เนี่ย
เข้าไปในล็อกแจ็ครถแจ็คอ๋อรถแจ็คไม่ใช่ล็อกแจ็ค รถแจ็คไม่ใช่ล็อกแจ็คโอ้ยอ่านก็ผิดอีก เหมือนผมไม่เคยได้เรียนภาษาไทยมา โอ้ยตกใจหมดเลย นี่มาที่บ้านเราใช่ไหม อ้าวเราไม่ได้ปิดประตูเหรอเนี่ย อ่านโน้ตไหน นี่ไงโน้ตเธอมาโน้ตหน้าบ้านเร็ว อะไร
ดูบนทีวีดิ
เอ๊ะ
โอ้ เยอะมาก
ให้เก็บขยะเหรอเนี่ย เราทิ้งเพ่นพ่านขนาดนี้เลยเหรอ คือเราทิ้งเพ่นพ่านขนาดนี้เลยเหรอ พี่เจอแมวด้านหน้าบ้านด้วยพอแสงมาดูดิ น่ารักมากเลย เหลืออีก3ที่พลอย มา เอ้า มันหายไปที่หนึ่ง แสดงว่าพลอยใส่เก็บ พี่ไปเก็บตรงไหนไม่ได้เลยอ่ะ พี่ไม่รู้ทางเข้ามันอ่ะ เปิดไม่ได้ โอ๊ะ ทิ้งไว้ตรงไหน นี่ไงอย่างนี้ โอ๊ย ไม่ฟังเมื่อกี้เห็นอะไรไหม มันผ่าน เอ้ย เราต้องรีบไปละ
ปิดประตูด้วย
เราจะไม่ดูนั้นถือว่ามันอาจจะเป็นสปอย กรีดแบบเหมือนไม่ได้กรีดจริง แต่พี่กรีดจริง
จะก้มหัวอย่างเดียวจะต้องก้มหัวอย่างเดียว
แล้วเราจะก้มหัวอย่างเดียวนะคะทุกคน โอเค เอา เดี๋ยว ตกใจหมด โอเค พลอยสายอย่าไปดูเดี๋ยวมันอาจจะเป็น spoil ก็ได้ มันอาจจะเป็น spoil ก็ได้ มาก็ไม่ทัก ไม่ทักเลยนะ ไม่ใช่โซนตัวจริง กลัวจัด กลัวจัด ข่อยกลัว ซุยรวย โอ้ my โอ้ นี่มัน ghost นี่มัน ghost นี่นะ ghost เมื่อกี้ไม่ได้อ่านอะ ซียาเวเวซอนเบบาอะไรวะ จบไป
ขอเล่น
เอ้ย จบขึ้นบนหน้าจบขึ้นไปบนหน้าต่าง คือเราต้องรีบ พอสายมานี่เลยพอสายมานี่มานี่ หยิบกระเป๋าหยิบกระเป๋า
เป็นหนึ่ง
ข้างในมันเก็บยังไงอ่ะ ไม่ต้องละพลอย พี่มาละ โอเคนะคะทุกคนมาได้แล้ว ไปชั้นบนเหรอ เอ้ย ตกใจหมดแล้วว่ามีแมวเดินอยู่ อยู่ไหน อ๋อ เก็บกระเป๋าไว้ที่รถเก็บของเอ้ย ไว้ที่รถ โอ้ ทุกคนอ่านแทบจะผิดทุกวันอยู่แล้ว มานั่งเลย โอเค อะไรอ่ะ มันจะไทยหรือมันจะอังกฤษ แล้วคนขับรถคนเจนนะ ต้องช่วยไหม หรือต้องทำอย่างนี้ดี เอออยู่นิ่งๆพลอย พี่นี่ไม่ได้
แจ๊ค
พลอยเสร็จเราเรื่องรีบหนีเรารีบถอยหลัง สู้แล้ว
แจ็ควิ่งไวอ่ะขี้โกง
จุดจบที่ดี จบแล้วเหรอ อ๋อ ทุกคนคือมันจบไปแล้วนะ คืออันนี้คือมันมีตัวเต็มอีกหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะมีแล้วนะทุกคน โอเค โอเค คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย